การหารเศษส่วนที่อยู่ในรูปของจำนวนคละ การคูณการหารจำนะครับว่าเราจะทำให้อยู่ในรูปของเศษเกิน เพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน3 2เศษ2ส่วน3นะครับ เราจะทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน 3 2 6บวก2เป็น8ส่วน3นะครับ หารด้วย3คูณ3ได้9 9บวก2ได้11ส่วน3นะครับ จากนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ตัวหลังกับเศษเป็นส่วน แล้วก็เอาไปคูณถูกไหมแปลว่า3ตัดได้3 1 3 1นะครับ บนคูณบนล่างคูณล่างก็ตอบเศษ8ส่วน11นะครับเอาละดูตัวอย่างนะครับ9เศษ3ส่วน6หารด้วย4เศษ2ส่วน6ทำให้เป็นเศษเกินนะครับ6 9 54 54บวก3เป็น57ส่วน6เปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณนะครับ ตัวหลังนะครับ4เศษ2ส่วน6นะครับ เราสามารถที่จะกลับเศษเป็นส่วนได้เลย6เอากลับขึ้นไปข้างบนนะครับ จากนั้นตัวส่วนนะครับก็คือ6 4 24บวก2เป็น26จากนั้นอะไรที่ตัดกันได้เราก็ตัดเลยปรากฏว่า6เห็นไหมครับ6 1 6 1นะครับ57กับ26บนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ26 2ได้52ถูกไหมครับ57ลบ52ก็จะเหลือเศษ5ส่วนด้วย26นะครับ หรือจะมองอย่างนี้ก็ได้57 26คูณ2ได้52ลบเหลือ5เพราะฉะนั้น2จำนวนเต็มนะครับ เอาไปใส่ข้างหน้าเศษ5เอาไปใส่เป็นตัวเศษ ส่วน26คือตัวส่วนเอามาใส่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับเอาละมาดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ ข้อ12 4เศษ3ส่วน5หารด้วย3เศษ2ส่วน5 4เศษ3ส่วน5เปลี่ยนให้กลายเป็นเศษเกินนะครับ5 4 20บวก3เป็น 23 ส่วน 5 เปลี่ยนหารเป็นคูณได้เลย ตัวส่วนจะกลับเป็นตัวเศษนะครับ จากนั้น 5 3 15 บวก 2 เป็น 17 ตัวที่ตัดกันได้คือ 5 เห็นไหมครับ 5 1 5 1 บนคูณบนล่างคูณล่าง มันจะกลายเป็น 23 ส่วน 17 เอา 17 ไปหาร 23 ได้ 1 ครั้งนะครับ เหลือเศษ 6 ส่วนด้วย 17 นะครับ เศษ 6 ส่วน 17 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อย แล้วก็นะครับ ตอบตัวนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นข้ออื่นก็จะทำในลักษณะเดียวกันนะครับ